สวัสดีครับ Channel Osmo Production นะครับ คนบ้านาฬิกานะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาลบรอยนาฬิกา ด้วยผ้าลบรอยนะครับ Cape Cod นะครับไอ้ผ้าตัวเนี้ย ผมเห็นมานานมากแล้วนะครับ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ย ซื้อไม่ไหวนะ คือมันแพงมากไอ้ผ้าเนี้ยนะ ปกติเนี่ยผมจะลบรอยนาฬิกาพวกนาฬิกาที่เป็น body stainless เนี่ย ปกติผมจะใช้วีนอนนะครับทำเองอยู่แล้วนะฮะสำหรับรอยที่ไม่เป็นรอยแบบ ไม่ลึกมากอะไรเงี้ยเก็บงานให้มันกลับมามันวาวเหมือนเดิมเนื้องานที่เป็น งานปัดเงานะครับ คราวนี้มันก็มีกระแสผ้าตัวนี้มาเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว อันนี้นะครับผมซื้อเป็นแบบเขาเอามาแยกขายเป็นซองแบบนี้ผมได้มารวมราคาส่วนลดใน Lazada นะครับ182 บาท ดูจากรีวิวหลายๆคลิปเนี่ยเขาก็ลบกันออกนะ คือมันก็จะเงาขึ้นตื้นขึ้นอะไรแบบนี้เราจะดูกันว่ามันจะใช้งานได้ดีกว่าวีนอนไหมเพราะว่าวีนอนผมขัดอ่ะค่อนข้างออกนะครับแต่ว่าวีนอนมันก็ต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะต้องใช้ความชำนาญหน่อยเพราะว่าวีนอนเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องระวังมากๆเพราะว่ามันกัดนะ และอีผ้า cape cod อันนี้นะฮะเพื่อนๆจะไปซื้อเนี่ยต้องระวังกันด้วยนะครับเพราะว่ามันมีของปลอมด้วยนะครับเป็นของจีนนะครับซองเหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่า ตัวฟอนต์ตัวสกรีนมันจะมีความเพี้ยนๆกว่านะครับก็มันจะมีคนที่เขาทำเป็นของแท้ของปลอมเอามาเทียบกันนะให้ดูแล้วนะครับก็ให้สังเกตจากราคาเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นซองแบบนี้ถ้าเป็นของปลอมของจีนเนี่ย ราคาจะไม่ถึง100 80 กว่าบาทผมเห็นมาแล้วนะครับใน Shopee นะครับ ตัวอักษรตัวฟอนต์จะไม่เหมือนกันเพี้ยนๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ เวลาเราซื้อมาเนี่ยทางร้านเขาจะให้ ไอ้ถุงซิปแบบนี้มาด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเรา ใช้เสร็จใช่ไหมเราก็เอาไปใส่ ในถุงปิดสูญญากาศแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดไปเลยนะฮะ โอ้ข้างในจะเป็นผ้าสีชมพู กลิ่นแม่งมีความเหมือน white chocolate กลิ่นแม่งหิวเลยอะนะฮะเหม็นๆหน่อยนะคล้ายๆแบบกลิ่นแบบวานิลากลิ่นช็อกโกแลตอะไรแบบเนี้ย เหมือนจะมีสองผืนนะครับมันเหมือนผ้าชุบน้ำยามันมีความเปียก มันเปียกๆนะ เปียกหนึบหนับเลย เนี่ยฮะ ดูจากนิ้วผมได้เลยว่ามันชุบน้ำยามานะครับ แต่มีหลายคนบอกว่ามันใช้ได้นานมากนะใช้ได้เป็นปีเลยอะเพราะว่ามันใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับคราวนี้นาฬิกาที่ผมจะเอามาขัดรอยนะครับตัว Cartotech GA 98028 หรือว่าตัวที่เป็นไซส์35 มิล เรือนนี้นะครับยังไม่ทันได้ใส่เลยเป็นรอยซะแล้วนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูรอยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันชัดไหมนะครับ แต่ว่าเป็นรอยเข้าลึกมากๆนะครับ เห็นรอยไหมมันเกิดจากตรงนี้ครับ คือเรื่องของเรื่องอ่ะจากตอนที่ผมเนี่ยยกเครื่องเรือนนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะทำการ ทำความสะอาดตัวเรือนข้างในใหม่นะครับเช็ดฝ้าในกระจกด้านในนะ แล้วก็ ด้วยความที่ตัวเองขี้เกียจนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับ อย่าทำตามนะฮะปกติเนี่ยเวลาผมจะทำการถอดเครื่องนาฬิกานะครับ หรือว่าจะทำการเปิดฝาหลังเพื่อเปลี่ยนถ่านนาฬิกา ผมจะใช้แท่นตัวยึดนาฬิกานะครับ หรือว่าแท่นล็อกนาฬิกา ในการล็อกนาฬิกาไว้แล้วค่อยทำการเปิดฝาหลังนะครับ แต่ว่ารอบเนี้ย ผมขี้เกียจนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้แท่นยึดนาฬิกานะ คือเอามือจับ แบบนี้เลยนะฮะเอาตัวเปิดฝาหลังเนี่ยเปิดเลยพอเราไม่ได้ใช้แท่นยึดเนี่ย ความมั่นคงมันก็ไม่มี มันก็ยอกแยกยอกแยกยอกแยกแบบนี้นะครับทำให้ตอนที่เราเปิดเนี่ย มันก็เลยสะบัดนะครับ หลุดออกจากร่องฝาเกลียวตรงนี้ มันก็เลยปืดเลยนะครับเนี่ยฮะเกิดเนี่ยรอยมาจากตรงนี้เลย จะเห็นรอยเลยฮะ ปืดวิ่งไปนี่เลยฮะ ปึ๊บ นะเลยเกิดเป็นรอยแบบนี้เซ็งมากๆเลยตอนนั้นนะฮะคือผมแม่งเป็นอย่างนี้แหละชอบขี้เกียจนะพอขี้เกียจปุ๊บ งานก็เสีย ผมเลยแบบ service นาฬิกาหรือว่าทำให้เป็นอาชีพไม่ได้ไงเพราะว่า ตัวเองเป็นคนใจไม่เย็นนะเดี๋ยวทำนาฬิกาลูกค้าเสียหมดนะโชคดีมากๆที่ตัวรอยเนี่ยมันไปเกิดในตำแหน่งที่เป็นจุดชุบเงานะครับคือไอ้น้ำยาตัวเนี้ยมันสามารถเช็ดได้แค่ตำแหน่งที่เป็นจุด ปัดเงาเท่านั้นนะครับถ้าเป็นตำแหน่งที่เป็นบัดด้านหรือว่าเป็น satin finish เนี่ยไม่สามารถเอาผ้าตัวนี้หรือว่าเอาวีนอนเนี่ย ไปเช็ดหรือว่าไปถูได้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเราไปถูในพื้นผิวด้านแบบนั้นนะพื้นผิวมันจะกลายสภาพกลายเป็นปัดเงาแบบนี้นะฮะ เสียเลยนะครับนาฬิกาเสียเหลี่ยมเสียมุมเลยนะครับ จะกลายเป็นนาฬิกาปัดเงาทั้งเรือนนะไม่สามารถเอาไปใช้กับตำแหน่งที่เป็นบัดด้านได้นะครับหรือว่าพื้นผิวที่เป็น ปัดด้านนั่นแหละห้ามเอาน้ำยาตัวนี้ไปเช็ดนะครับไม่ได้เลย นาฬิกาที่เป็นนาฬิกาทำสีนะครับ นาฬิกาฉีดสีสแตนเลสทำสีไม่ได้เลยนะครับได้แค่ตัวเรือนสีเงินเท่านั้น นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะแล้วก็ก่อนที่เราจะทำการขัดเขาเนี่ย ก็แนะนำให้หาสกอตเทปนะครับมาปิดกั้นนะครับตำแหน่งที่เป็นจุดด้านก่อนนะข้างล่างมันจะเป็นปัดด้าน นะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วย จุดสำคัญเลยจุดโชว์เลยก็คือจุดตรงขาลักนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาจะบัดด้านมานะครับเขาจะเงาแค่ตรงนี้ เราต้องกั้นไว้นะครับไม่ให้น้ำยาเข้าไปโดนตรงนั้นนะฮะ ให้เพื่อนๆจำรอยขีดนี้เอาไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอีรอยขีดเข้าเนื้อลึกขนาดเนี้ย มันจะหายหรือเปล่าด้วยผ้า cape cod นะครับ เวลาเราจะขัดนะครับก็แนะนำให้ถอดสายนาฬิกาออกก่อนด้วยนะครับเพื่อที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เอาไว้กั้นสกอตเทปกั้นพวกรอยพวกตำแหน่งเนี่ย มันจะได้ทำง่ายขึ้นนะครับ และนี่คือผ้าที่ผมตัดออกมานะอันนี้ผมดูจากอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะว่าเขาตัดกันนิดเดียวนะครับไม่จำเป็นต้องไปตัดออกมาใช้เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าต้องเหลือทิ้งนะครับถูเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้นั่งถูไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ สิ่งที่สังเกตได้ก็คือตัวรอยขูดเข้าเนื้อตัวเนี้ย มันบางลงนะครับ มันไม่ได้ออกเลยนะ แต่ว่า มันบางลงแบบเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เอานิ้วถูดูเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเวลาเราเอานิ้วถูเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็น ขรุขระก็คือมันเข้าเนื้อนะครับ แต่ตอนนี้พอเราเอานิ้วถูเนี่ย เป็นแบบเรียบเนียนไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวรอยเนี่ยยังคงอยู่นะครับซึ่งผมคิดว่าเจ้าผ้าตัวเนี้ย ต้องนั่งขัดสักแป๊บหนึ่งอ่ะสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะทำไปเรื่อยๆน่าจะหายนะครับ แต่อาจจะไม่ได้หายหมด 100% หรอกแต่ก็คือ ก็สวยกว่าเดิมไม่ได้น่าเกลียดเหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นในตอนนี้นะครับผ้าเนี่ยถามว่าใช้การได้จริงไหม ใช้ได้นะครับเพราะว่าตัวผ้าเองเนี่ยเวลาเราถูออกมาเนี่ย นี่นะครับ ตัวสีตัวเนื้อสแตนเลสหรือว่าเนื้อเหล็กเนี่ยหลุดติดผ้าออกมาเลยนะครับเพราะว่าผ้าเนี่ย เขาชุบน้ำยานะครับเนี่ย นี่นะครับดำเมี่ยมเลยนะครับอันนี้คือสีแบบเนื้อโลหะนะเนี่ย เห็นไหมรอยมันยังอยู่นะครับเพราะว่ามันเข้าลึกมากๆนะครับ ก็เอาเป็นว่า พวกรอยเล็บแมวรอยแบบบางๆเนี่ยผมคิดว่าเอาออกหมดนะครับแต่ถ้าเป็นรอย ที่เข้าเนื้อลึกขนาดนี้น่าจะต้องใช้เวลาหน่อยค่อยๆทำไป ผมก็คงเอาแค่นี้พอนะครับเพราะว่า มันก็แทบจะมองไม่เห็นแล้วเวลาโดนแสงโดนอะไรก็มองไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันเล็กมากนะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยมองเห็นชัดมากเลยเดี๋ยวจะเอารูปเนี่ยมาเทียบกันให้ดูช็อตต่อช็อตเลยว่ารอยมันบางลงเยอะมากนะครับอันนี้ถือว่าเป็นผ้าที่ใช้งานได้จริงนะครับสำหรับรอยแบบเบื้องต้น อันนี้น่าจะลบหมดเกลี้ยงเลยแหละแต่ว่าถ้ารอยลึกๆก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็ยังมีรอยอยู่นะ ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งน่าจะออกเกือบหมดนะครับพอเราใช้เสร็จก็ยัดเก็บเข้าไปที่เดิมนะมันจะเป็น2แผ่น นะครับ2แผ่นนะ นี่นะฮะ ยัดเขาเก็บเข้าไปข้างในเหมือนเดิมเลยใส่ห่อกลับเข้าไปแบบนี้เขาบอกว่าห้ามเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับไม่ต้องแช่นะเอาไว้ในอุณหภูมิอากาศปกติ นะครับอุณหภูมิห้องอะนะ ก็แค่นี้เสร็จแล้วนะครับอันนี้ใช้ได้เป็นปีๆเลย เพราะว่าตัดมาใช้จริงเนี่ยผมตัดมาใช้แค่นี้เอง เนี่ยผมใช้แค่นี้เองนะครับตัวเนื้อโลหะมันหลุดติดผ้าออกมาเลย มันใช้ได้จริงนะครับมันใช้ได้จริงผมว่าคุณสมบัติมันคล้ายๆวีนอนนะครับแต่ว่าวีนอนมันกัดมากกว่านี้นะครับแต่ว่าวีนอนมันก็ต้องใช้ความสามารถนิดนึงแหละต้องระวังหน่อย นะครับเดี๋ยวผมใช้มันไปสักพักหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวรอยมันก็มาใหม่นะก็เดี๋ยวค่อยถูอีกรอบหนึ่งในตอนที่มันรอยเยอะๆกว่านี้นะตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับถือว่า ไม่ได้รำคาญสายตาอะไรมากละนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเวลาเช็ดเนี่ยพอเช็ดน้ำยาไปเสร็จนะครับก็ให้เอากระดาษทิชชู่เนี่ยใช้เป็นทิชชู่แบบนี้ก็ได้เนี่ย นะครับทิชชู่เนื้อละเอียดแบบนี้นะครับ ทิชชู่ซับหน้า ค่อยๆซับนะครับใช้การซับนะครับอย่าถูนะครับเพราะว่ากระดาษทิชชู่จะบางแค่ไหน ยังไงก็เป็นรอยนะครับกระดาษทิชชู่เนี่ยตัวทำสแตนเลสเป็นรอยเลยนะเวลาไปเช็ดใช้แค่ซับเท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้เป็นผ้า ไมโครไฟเบอร์แบบนี้นะครับใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ เช็ดเขาออก นะครับเอาทิชชู่ซับออกไปก่อนแล้วก็เอาผ้าไมโครไฟเบอร์ในการเช็ดนาฬิกาเก็บงานนะครับประมาณนี้นะฮะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับ คนบ้านาฬิกา Osmo Production ด้วยนะครับ เดี๋ยวเร็วนี้ก็จะได้เอาไปใส่สักทีนะครับยังไม่ได้ใส่เลยนะเนี่ยเป็นรอยซะแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ